ท่านอลงกรณ์มีอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมอลงกรณ์ พลบุตรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ผมได้สงวนคำแปรยติ
ท่านติดใจใช่ไหมครับ
ในมาตราที่ 6 ครับ
เชิญ
แล้วก็ใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรก เนื่องจากว่าผมเป็นรองประธานกรรมาธิการการทหาร แล้วก็เห็นว่ามีประเด็นที่ใคร่ขอที่จะซักถาม เนื่องจากว่าเป็น กระทรวงหนึ่งที่มีการใช้งบประมาณจำนวนมากถึง 180,000 กว่าล้าน แล้วก็กรรมาธิการก็มีการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย มี 2-3 คำถามครับที่ใกล้ขอถามกรรมาธิการว่า ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 มีการซื้ออาวุธ ใช้งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งงบที่ตั้งซื้อเป็นปีแรกในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 2 งบที่ผูกพันข้ามปี และเป็นรายการชนิดอาวุธอะไรบ้าง รวมทั้งยุทโธปกรณ์อื่นๆ ที่ผมตั้งประเด็นนี้ก็เพราะว่า ในแต่ละปีนั้นเราได้มีการใช้งบประมาณแผ่นดินในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งยุทธภัณฑ์จากต่างประเทศ ในลักษณะของส่วนใหญ่เป็นการซื้อขาด ซื้อแล้วซื้อเลย แต่ว่าในกรณีของบางประเทศ ที่สามารถที่จะตั้งกำหนดเงื่อนไขในการซื้อในระบบที่เรียกว่าการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แบบออฟเซ็ตเช่นมาเลเซียนั้น ได้มีเงื่อนไขในการจัดซื้อไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เรือ หรือว่าอาวุธหนักต่างๆโดยมีเงื่อนไข ว่าประเทศผู้ขายนั้นจะต้องมาถ่ายทอดเทคโนโลยี ท่านประธานจะได้เห็นในประเด็นที่ผมได้ถามคณะกรรมการก็คือว่า ใน7หน่วยงานในกำกับของกระทรวงกลาโหมนั้นจะมีองค์การมหาชนที่เรียกว่าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สถาบันดังกล่าวนั้นถือได้ว่าเป็น หน่วยงานในการวิจัยและพัฒนา อาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศ แต่น่าเสียดายว่างบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณโดยรวม หรือเปรียบเทียบกับ สัดส่วนการซื้ออาวุธ จากต่างประเทศนั้น มีสัดส่วนน้อยเหลือเกิน ทำให้การพัฒนา อุตสาหกรรมป้องกันประเทศหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งยุทธภัณฑ์ที่สามารถ ผลิตได้เองภายในประเทศนั้น กลับได้รับการสนับสนุนน้อยมากในแต่ละปี แม้แต่กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ ในขณะที่ศักยภาพของประเทศของเรานั้น โดยแท้ที่จริงแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพียงไม่กี่ปีเราสามารถผลิตเครื่องบิน ได้แทบจะเป็นประเทศแรกๆในเอเชีย เราสามารถผลิตปืนเล็กยาว ปืนกล ปืนสั้นจรวด และแม้แต่เสื้อเกราะ แต่นั่นคือสิ่งที่ดูประหนึ่งว่าหลายปีที่ผ่านมานั้น การสนับสนุนอย่างแท้จริงในการยืนบนขาของตัวเองด้วยความสามารถของทหารไทย วิศวกรของไทย กลับปรากฏว่าแม้แต่หน่วยงานของเราเองในสังกัดกระทรวงกลาโหม ได้จัดตั้งงบประมาณในการซื้อน้อยมาก ผมก็เลยตั้งคำถามถึงคณะกรรมาธิการ ว่าท่านได้ สอบถาม ใน การซื้ออาวุธในปีงบประมาณ 57 และที่ผูกพันมาอย่างไร ประการที่สองก็คือว่าการปรับลดงบในส่วนของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนั้นดูเหมือนว่ากรรมการเสียงข้างมาก ไม่ได้คำนึงถึงยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ ในการยืนบนขาของตัวเองเลย ทั้งที่งบประมาณที่ได้ก็น้อยอยู่แล้ว แต่กลับถูกปรับลด ประเด็นนี้เองจริงประเด็นที่กับผมเองไม่เห็นด้วย และอยากจะ แสดงเหตุผลของการไม่เห็นด้วย ว่าการปรับลดดังกล่าวนั้น ได้ส่งผลกระทบ ต่อการส่งสัญญาณในทางที่ผิดในการพัฒนา อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ขวัญกำลังใจ ตลอดจนการขับเคลื่อนผลักดันในเรื่องนี้นั้น จะถูกแปลเจตนาไปเสมือนหนึ่งว่าไม่ใช่เพียงในส่วนของ กองทัพ ที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังต่อการสนับสนุน อุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เรียกว่า Defense Industry เท่านั้น แต่ว่าสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะรัฐบาลหรือกรรมการเสียงข้างมาก กลับไม่ให้การสนับสนุน ประเด็นที่สำคัญมากก็คือว่า ภายใน2 ปีนี้เราจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และเราพูดกันเสมอว่ามันมีประชาคม1 ใน 3เสาหลักก็คือประชาคมความมั่นคงอาเซียน ได้มียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอาเซียน Common Defense เกิดขึ้น มีการพูดถึงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่จะร่วมกันพัฒนาในกลุ่มประเทศอาเซียน10 ประเทศ สิงคโปร์มาเลเซียก้าวหน้ามาก ในการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจนกระทั่งสามารถเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ ลำดับ1 2 3รวมทั้งอินโดนีเซีย และมาฟิลิปปินส์ก็กำลังจะตามมา ในการใช้แบรนด์อาเซียน โดยการแปล หนึ่งก็คือว่าการจัดซื้ออาวุธในระบบ ที่เรียกว่าแบบ offset มีเงื่อนไขการถ่ายโอนเทคโนโลยีไม่ใช่มีแต่เรื่องของ การกินสินบาทค่าสินบน แล้วก็ซื้อแล้วกันไป แต่ว่าได้การถ่ายทอดเทคโนโลยียกตัวอย่างเช่นมาเลเซียนั้นซื้อฝูงบินรบมิกซ์ของรัสเซีย แน่นอน F-16 หรือ F-18 อาจจะดีกว่าหรือมีประสิทธิภาพมากกว่าก็สุดแล้วแต่เหตุผลแต่ละประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่เขาคำนึงก็คือว่า ถ้ารัสเซียจะยอมขายมิกซ์และมาเลเซียจะซื้อเครื่องบินมิกซ์นั้น จะต้องมาร่วมลงทุนตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินมิกซ์ในมาเลเซีย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ วันนี้มาเลเซียสามารถตั้งนิคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และกำลังจะก้าวสู่การเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ในขณะที่ของเรานั้น แม้แต่การผลิตเสื้อเกราะซึ่งใช้เทคโนโลยีของเราเองได้แล้วและก็ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการป้องกันชีวิต ของ เจ้าหน้าที่ของเรา ไม่ว่าปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนหรือใน3จังหวัดภาคใต้ หรือว่าได้รับภารกิจไปในต่างประเทศ เรายังไม่ให้การสนับสนุนเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการมองถึงการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้ และการมองถึงศักยภาพของเราที่มีแต่เรากลับไม่สนับสนุนหน่วยงานของเราคนของเรา กรรมาธิการเสียงข้างมากมีเหตุผลอะไรครับถึงไปตัดทั้งที่ได้งบน้อยอยู่แล้ว นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไม่ใช่มีแค่อาวุธที่จะไปประหัตประหารหรือป้องกันตนเองที่เป็นอาวุธหนักอาวุธเบาเท่านั้น แต่ยังมียุทธปัจจัยที่เราสามารถใช้ศักยภาพของประเทศของเรา ในการที่จะส่งออก เศรษฐกิจตอนนี้แย่มากนะครับ ด้วยความผิดพลาดในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลซึ่งแม้แต่สำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็สรุปประเด็นนี้ตรงกัน การส่งออกของเรา เติบโต แบบถดถอยอย่างน่ากลัวบางเดือนติดลบ และ 70% ของ GDP ของเราเป็นรายได้ที่มาจากการส่งออกครับ นั่นหมายความว่าสินค้าปกติของเรานั้นมีปัญหา ในการส่งออก ต้องหาตลาดใหม่ ต้องหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มีมูลค่าสูงมากหลาย แสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ตลาด ที่สามารถถ้าเราส่งเสริม ไม่ดำเนินการตัดสินใจอย่างผิดพลาดของกรรมาธิการเสียงข้างมาก ในการส่งสัญญาณที่ผิดในการปรับลดงบประมาณในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเรานั้น เรามียุทธภัณฑ์อย่างอื่นครับที่ใช้สภาพของการผลิตภาคเอกชนของเรามา ไม่ว่าเยอรมันไม่ว่าญี่ปุ่นไม่ว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าอังกฤษฝรั่งเศส ล้วนแล้วแต่ใช้สภาพของเทคโนโลยีเอกชนศักยภาพของเอกชนในการนำมาสู่ซึ่งสินค้ามูลค่าสูง ในเรื่องของยุทธภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น ยานยนต์ครับ เราบอกเราเป็น Detroit of Asia วันนี้เนี่ยเรามีศักยภาพเป็น top 10 ของการผลิต ยานยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์ของโลกแล้วครับ2ล้านกว่า unit ต่อปี เราส่งออกกว่า1ล้าน unit เราถือได้ว่าเรามี supply chain ในด้านของ ชิ้นส่วน หลายพันโรงงานที่อยู่ในประเทศ เราสามารถที่จะทำการพัฒนา อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราเนี่ยครับ ยานยนต์การขนส่งแม้แต่บริษัทแคริออบอยท่านประธานทราบไหมครับ องค์การสหประชาชาติและก็กองกำลังนานาชาติในการดูแลสันติภาพในอัฟกานิสถาน สั่งรถพยาบาลฉุกเฉินประกอบทั้งหมดทำในประเทศไทย เรามีศักยภาพมากมายครับรวมทั้งรถยนต์ขนส่งเรือขนส่งเรือที่จะ ขนส่งหรือดูแลตระเวนชายฝั่งชายทะเลหรือแม้แต่ในลำน้ำหรือแม้แต่เสื้อผ้าซึ่งเรามีอุตสาหกรรมทางด้านเครื่องนุ่งห่มในลำดับต้นๆของเอเชีย เราสามารถที่จะตัดเย็บเสื้อผ้าทหาร แบตเตอรี่ทหาร เวชภัณฑ์ทหารและสามารถส่งออกกลุ่มลูกค้าตั้งแต่แอฟริกาซึ่งเป็นกลุ่มตลาดล่างสุด มาตลาดกลางแถบเอเชียประเทศเกิดใหม่รวมไปถึงประเทศที่ พัฒนาแล้วเพราะ standard ในการผลิตของเรานั้นก็ต้องถือว่าเรามี standard ระดับสากล เพราะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไม่ได้จำกัดเฉพาะ
ท่านอลงกรณ์นะ ผมว่าเอาวาระที่สองเราก่อนนะครับ
จบแล้วครับ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศไม่ได้จำกัดเฉพาะในประเด็นในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น
ท่านอลงกรณ์ครับ ท่านอลงกรณ์ครับ เอา ประเด็นในวาระที่สองที่ท่านไม่เห็นด้วยท่านก็เดี๋ยวรอให้กรรมาธิการเขาชี้แจง
ก็วาระที่2 เนี่ยครับ ผมกำลังแสดงเหตุผลว่าไม่เห็นด้วย
ครับเดี๋ยวให้กรรมาธิการเขาชี้แจง
ที่กรรมาธิการเสียงข้างมากไปปรับลด
ครับ
โดยเพราะสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับ ซึ่งถือแทบจะเป็นเพียงหน่วยงานเดียว ในขณะที่คำถามแรกจะโยงกันว่า ซื้ออาวุธเท่าไหร่และซื้ออย่างไร แล้วผูกพันมาแล้ว ผมต้องการเห็นสภาผู้แทนราษฎรของเรานั้นเนี่ย มีส่วนในการที่จะส่งสัญญาณแทนอนาคตของประเทศครับเวลาของประเทศมีค่า แต่ไม่ใช่การพิจารณา โดยประหนึ่งว่าขอผ่านไป และไม่ได้คำนึงถึงเหตุผลของอนาคตว่าเราควรจะยืนบนขาของตัวเองเราควรที่จะก้าวสู่อาเซียนโดยเฉพาะประชาคมความมั่นคงอาเซียนในสภาพที่เรามีอยู่สุดท้ายคำถามที่3ก็คือว่า กรรมาธิการได้สอบถามหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของความล่าช้าในการพิสูจน์ พรมแดนเขตชายแดนของเรา และมีปัญหาข้ออุปสรรคขัดข้องในเชิงงบประมาณหรือแผนงานโครงการอย่างไร ตัวอย่างที่ยกมาล่าสุดที่ผมเองได้มีโอกาสเดินทางไป ดูความคืบหน้าก็คือ ที่บริเวณชายแดน บ้านน้ำพุร้อนทีขี้ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ ด่านที่จะไปทวายนั่นเอง ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วได้เปิด ประตูตะวันตก กาญจนบุรีจากประเทศจากจังหวัดก้นซอยเป็นเมืองท่าหน้าด่านใหม่ วันนี้มีถนน ลูกลัง ที่ตัด จากชายแดนประเทศไทย ที่บ้านพุน้ำร้อนตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี ไปยังทวาย ถึงชายทะเลอันดามัน นี่เป็นครั้งแรกที่เรามีการเปิด ประเทศตะวันตกชาย ประเทศของเราดังภาคตะวันตกในภาคกลางของเรานั้นไปสู่ทะเลและมหาสมุทรอินเดีย เป็นความร่วมมือของสองประเทศ ผมได้พบกับทางการพม่า ปรากฏว่าที่บริเวณชายแดน checkpoint ของ เมียนมานั้นเนี่ย เขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ถึง33คน6หน่วยงานนะครับ เป็นการยกให้เป็นด่านถาวรให้เป็นด่านสากล แต่ของฝ่ายเรานั้นปรากฏว่า ยังติดปัญหาในเรื่องของ การยกฐานะ ให้เป็นด่านสากลที่มีความพร้อม ทุกหน่วยงาน และที่สำคัญก็คือว่าการ พิสูจน์พรมแดนในพื้นที่ดังกล่าว เช่นเดียวกับที่สิงขอนหมู่ด้องครับ วันนี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงประจวบฝั่งตะวันตกของประเทศไปยัง มะริด แต่ก็ปรากฏว่าทางพม่าได้ยกฐานะด่านขึ้นแต่ของเราเกิดความล่าช้าในการพิสูจน์พรมแดนเขตแดนซึ่งความจริงแล้วเรื่องการพิสูจน์เขตแดนพรมแดนนั้นยังไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนในกรณีที่สามารถยกฐานะ ด่าน สากล ขึ้นได้เลยแล้วก็มี buffer zone ซึ่งหลายพื้นที่เราก็ทำอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับลาวพื้นที่ที่ติดกับ แม้แต่มาเลเซียในบางห้วงบางเวลา หรือว่าที่ติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านอื่น รวมทั้งกัมพูชา ตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่ากรรมาธิการได้มีการ ซักถามหรือไม่เพราะว่ามันได้ทำให้เสียโอกาสนะครับและทำให้โครงการที่หวังว่าเราจะผลักดันประตูตะวันตกของเราทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดของการเชื่อม ไทยเชื่อมโลกเป็น ประชาคมแห่งความเชื่อมโยงนะครับของอาเซียนเป็นศูนย์กลางการขนส่งโดยเฉพาะการขนส่งจากตะวันตกไปตะวันออก แต่ว่าก็มาติดขัดในประเด็นเหล่านี้ซึ่งผมก็ยังมั่นใจนะครับว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากน่าจะมีคำตอบมีข้อมูลที่จะให้ ชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ครับ
นะครับ